ขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมา ซึ่งจัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็นับเป็นเกียรติของจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด แสงสีเสียงตระการตา งานหมอลำเฟสติวัล รวมศิลปินคณะหมอลำชื่อดัง สร้างความมันตระการตา ค่ำวันที่ 19 กันยายน 2568 ณ ลานหอโหวด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานหมอลำเฟสติวัล เพื่ออนุรักษ์และสืบสานหมอลำ ศิลปะพื้นบ้านอีสาน ที่สะท้อนวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม โดยมีผู้บริหารจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนร่วมงานอย่างคึกคัก การจัดงานเป็นการต่อยอดหมอลำสู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับนานาชาติ และผลักดันสู่การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในอนาคต งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-21 กันยายน 2568 พบการแสดงจากคณะหมอลำชื่อดัง อาทิ ระเบียบวาทะศิลป์ ประถมบันเทิงศิลป์ และเสียงอีสาน ร่วมด้วยศิลปินทีป๊อป รวมทั้งโซนสตรีทฟู้ด อาหารฟิวชั่น กิจกรรมเวิร์กช็อป และการจับรางวัลของที่ระลึกมูลค่ากว่า 300,000 บาท เข้าชมฟรีตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า งานนี้ไม่เพียงเป็นเวทีแสดงวัฒนธรรมอีสาน แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น เพิ่มรายได้แก่ชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงนอกฤดูกาล กรีนซีซั่น จังหวัดร้อยเอ็ดขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์หมอลำในงานหมอลำเฟสติวัล วันที่ 19-21 กันยายนนี้ ณ ลานหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด ฟรีตลอดงาน
เชิญอ้ายไป